ผ่านเบียร์ผ่านเบียร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง ปลาอย่างน้ำมันแห้งนะครับ ถือกอยู่ในบานมันมันแห้งครับน้ำแห้งครับนั่นๆๆพี่น้อง มีอย่างที่มีกระตุก
ปล่อยปล่อยลงขึ้นมา ตัดกล้องเลยครับตัดกล้องเลยครับตัดกล้องเลย ตัดกล้องเลยตัดกล้องเลย เอาดิ
เป็นหยัง
ติดแล้วรุดแล้วรุดแล้ว
เอา เอามันเป็นหยังมันเป็นหยังมาหันนะอีหยัง โอ้ย โอ้เมื่อกี้มันคลองบ่
แม่ครับแม่
รุดแล้วครับรุดแล้วรุดแล้ว เอาแล้วบานเอาแล้ว เยอะบืดดีล่าเพิ่น อีหยังปลามันขึ้นแล้วบ่เดี๋ยว ใหญ่บ่ใหญ่บ่
เฮียนี่เลยเชี่ย
โอ้ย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 หุ่มหุ่มหุ่มเอาโอ้ยโอ้ย
ไอ้นี่มือผิดเอาไปต่อของแท้เขา
สไนเปอร์หลายแต่มาจากทางใดนี่
คือว่าล่ะ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวไอ้เจี๊ยยะ
เอาเอาพูดเป็นเม่น ถึกแล้วของ
ถึงแล้ว
ของพยุงวันนั้นบ่ถึก ของพยุงวันนั้นบ่ถึก เออถึกแล้วของวันนั้นถึก
เอาไปตัวตัวเรา ตัวน้อง
กับคุณมาฟังไงกันบ่ ของของพยุงวัน
เรียบร้อยนะครับมื้อนี้ตัวที่ไหนแล้วครับ
สองครับผม
สองหางนะครับ สองแต้มนะครับอันนี้ ทีมงาน
ที่เขาเต้นอะไรเบ็ดไฟเขาเต้นอะไรมาหันนั่น
ทีมงานจากไสครับนี่
งานจากนุ่มนุ่มหนามวนครับ
หนุ่มหนามนนะครับ
นุ่มหนามัน
นี่นี่
คนบึงเบิน
นี่หยังมูเป็นหยงหยงอร่อยมันโอ้ย วันนี้ สองแต้มแล้วครับทีมงานหนุ่มหนามนนะครับจากบึงบูรนะครับบึงบูร มาแต่สองหอดคำครับ
มาบางเทียงครับมาบางเทียง
บ่ มาบางเที่ยงกันดิ แต้มแรกได้ประมาณจะโมง
แต้มแรกมันบ่ายสองไง
บ่ายสองนะครับตัวใหญ่บ่ใส่ได้
เจ็ดโล
ปลาเจ็ดโลนะครับตัวนี้อยู่ประมาณ
สามโล
สามโลสี่โลครับอยู่เวียดนั่นแหละครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอามันๆครับ
ครับ
ขอให้ได้อีกตัวต่อไป เออ เอาค่ายค่ายนั่นอย่าลืมเด้อค่ายนะ กินแตะค่าย
แล้วหมอปลาถึงไหน
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวว่าได้เกี่ยวว่าได้กิน
แล้วหันอ่างปลาถึงไหนกูแล้วปะ
เบอร์ ปลาตัวนี้แหละมันมุด
ถึงแล้ว
เอาผ่านเบียร์บ่น่ะผ่านเบียร์บ่น่ะ ผ่านเบียร์ผ่านเบียร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง ปลาอย่างน้ำมันแห้งนะครับ ถือกอยู่ในบานมันมันแห้งครับน้ำแห้งครับนั่นๆๆพี่น้อง ปลาเพียแนวไหนปลาปลาอีกำ สาวอยู่ครับ
มึงเข้าไปด้วยเบียร์
ปลา ใส่นี่สองโลนะครับ
กูเลยอายุเหยียบ เหยียบเขาเพิ่งคอยเลยดิเหยียบนี่ละ
ไปอีตุ
คอยได้ตัดเงี้ยเลยเหยียบเหยียบ
ไปอีตุ ไปอีกำ ปลาเพียแน่นอน หลายเสื้อพด ใส่นี่เบียดเบียดสองโลนะครับ สองโลมานี่ อ่านี่ครับ ปลาหนึ่ง วันนี้ผ่านเบียร์ครับ ผ่านเบียร์เนี่ยเตรียมแล้ว บ้านกำลังมา
เพื่อนก็ถือปลาขวบขวบขวบอยู่ของมาได้ปลาน้ำเขา
เออผ่านเบียร์กำลังมาพอดีเอาโชว์ผลงานนะครับ หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
ปลาปักเป้านะครับ
ปลาปลาอีตุปลาอีกำ เอามันมานครับ มีการซื้อขายบ่ตัวนี้
ผู้ได้ถือขาย
แมนครับ
โลจักบาทพานั่นน่ะ โลละร้อย เอาไปเฮ็ดจังไดกินวะ เอาไปหนึ่งดอกวะ
แต่คนมัก
กลางบ่วะ
กลางกลางแง่แล้วคนนี้